วิธีการใส่ shoulder rest นะครับ อันดับแรกคือเราต้องปรับตรงนี้ก่อน ขึ้นคลิกแบบนี้นะครับ ทุกท่านจะเห็นว่าจะมีอยู่ 3 จุดใช่ไหมแต่ละจุดเนี่ยคือจะช่วยขยายความกว้างของตัวยางเนี่ย rubber เนี่ยให้กว้างขึ้นนะครับสำหรับคนที่ใช้เครื่องไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่สุดก็จะปรับออกสุดหรือตรงนี้ก็ได้ ต้องถือเครื่องแบบนี้ก่อนดูนะครับ ออกเป็นแนวตัว C นะตัว C แบบนี้ อย่างนี้นะครับ จับแบบนี้ก่อนนิ้วชี้นะครับ แล้วก็ วางแบบนี้ตรงนี้ไม่ลึกเกินไป บิดนิดนึงนะนี่สามารถบิดได้นะครับนิดนึงแล้วก็จับตรงนี้ต่อดันเข้ามาข้อควรระวังนะครับ เวลาใส่ shoulder rest นะครับ หลายๆคนจะดึงงูมันจะอาจจะทำให้เครื่องงอหรือสร้างความเสียหายได้ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับ ใส่แค่นิดเดียวดันแค่นิดเดียวพอปึ๊บ นี่ได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือสำหรับตัวสรีระที่ผมถนัดบางคนก็อาจจะปรับง้างออกมาหน่อยอย่างนี้ก็ได้ นะครับ หรือจะเอาเข้าอีกนิดนึงก็ได้ อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคน แล้วก็อยู่ที่สรีระของแต่ละคน วิธีการแกะ shoulder rest ออกนะครับ มือจับอย่างนี้ก่อนนะครับ จับตัวที่ยางนะครับ ง้างเบาๆ ไม่ให้เครื่องเสีย ฟึบ คลิก แล้วก็ออก ถ้าใครอยากได้ความรู้ดีๆนะครับโปรดติดตามนะครับ Peterson Sukhumvit26 นะครับสำหรับวันนี้ครูยูขอลาเท่านี้ก่อนนะครับโปรดติดตาม EP ตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม